ภาพนี่ ดีกว่าที่คาดการเอาไว้เยอะนะครับ ถ้าเทียบกับอายุของรถยนต์แล้วถือว่าดีมากๆเลย จะเรียกว่าโชคดีมากๆก็ได้นะครับ ที่ได้เจอรถ แบบนี้สภาพแบบนี้นี่เรียกว่าโอ้ เหลือเชื่อมากๆเลย นี่ถ้าได้เห็นรถตัวจริงนะครับ ติดต่อเจ้าของได้ไปดูรถจริงกันนี่ จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันดี กว่าที่เห็นในรูปนี้อีกไหม หรือว่า สภาพเป็นยังไงนะครับ แต่จากที่ดูตรงนี้นี่เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะ ก็น่าจะได้ติดต่อหาเจ้าของกันให้ได้ รถสภาพดีๆดูเรียบร้อยสะอาดสะอาดแบบนี้เนี่ย ได้อย่างคันนี้นี่มันก็ ไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับ เรียกว่าท่าน ไม่ต้องประเมินสภาพภายนอกกันแล้วนะฮะ ไปดูรายละเอียดกันอย่างอื่นอีกต่อไปได้เลยทีเดียว รถแบบนี้นะครับ ถ้าเรา ดูอย่างดีนะครับ ตรวจสอบอย่างดีละเอียดละออ ดีแล้วเนี่ยนะ ท่านจะได้รถที่เรียกว่ามาขับที่เรียกว่าสภาพดีมากๆนะ มันช่วยท่านประหยัดในการไป maintenance เบื้องต้นนี่ได้หลายพันนะครับ ถึงหลักหมื่นเลยนะ ถ้าท่านดูเรื่องสีภายนอกภายในเครื่องยนต์ได้ ละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับ สภาพภายนอกแบบนี้นะครับ ภายในแบบนี้นะครับ ยังไงก็เรียกว่าคุ้มครับ นี่ถ้ามีโอกาสได้ไปเห็นรถตัวจริงใกล้ๆนะครับ จะมองได้ชัดมากเลยนะว่าสภาพสีเป็นยังไง รถมีร่องรอยการผุบ้างไหมนะครับ แต่ถ้าเท่าที่ดูจากรูปอย่างนี้ดี ยกนิ้วโป้งให้เลย